สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงค่ะ เมื่อวานเรารีวิวปลาไปแล้วนะคะ ปลาขนมขบเคี้ยวของจีนเนาะวันนี้ยังยังกินไม่หมดนะ วันนี้เราจะมาผักอบกรอบเนาะเราสั่งมาเหมือนกันเอ่อสั่งมามันจะมีหลายอย่างเนาะมีทั้งพุทราจีน มันเทศ มันม่วงกล้วย มันฝรั่งกระเจี๊ยบ แครอทหัวไชเท้า หัวไชเท้าแดงแล้วก็เผือกขนุนนะคะ มีเห็ดหอมด้วยนะ เห็ดหอม อันนี้สั่งอันนี้มันมาจากเอ่อเมืองเซินเจิ้นนะคะมณฑลกวางตุ้งนี่ยี่ห้อนี้เราสั่งมา ถุงนี้ประมาณสองร้อยเอ่อสองร้อยสิบแปดกรัมเนาะนี่นี่เราดูวันหมดอายุแล้ว ยังไม่หมดนะคะ เราดูแล้ว เราจะมาลองชิมกัน ผักอบกรอบ ผักอบกรอบ เคยกินของหลายยี่ห้อแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมากินนี่มันเอ่อเดี๋ยวเราจะมาลองชิมยี่ห้อนี้กัน นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องเพิ่งทำใหม่ เนื่องจากด้วยว่าติดผู้จีนดูซีรีส์จีนมากไปแล้วเราก็ แบบหาอะไรที่กินเกี่ยวกับขนมของจีนน่ะ เรามีเพจด้วยนะคะ เพจ Facebook นะคะ เพจชื่อเอ่อคนอีสานพลัดถิ่นหากินในพัทยานะคะ ตรงนั้นก็มีนะคะ แต่ตอนนี้เป็นช่อง YouTube เราลองทำใหม่ดู แกะยากเราจะลองแกะดู นี่ อืม อันดับแรกขอดมกลิ่นก่อน อืมโหได้เยอะได้เยอะอยู่นะคะ ได้เยอะอยู่ เทลงก่อนว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ นี่นะ ยังเหลืออะไรอีก ดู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  ดูดูดูความของเขา ก็ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ นี่ นี่มีอะไรมั่ง อันนี้อันนี้น่าจะเป็นพุทราเนาะพุทรานี่มีกระเจี๊ยบด้วยกระเจี๊ยบ อันนี้น่าจะเป็นเผือก เผือกขนุน มันม่วง มันม่วง มันม่วงก็มีนะ มันม่วงก็มี เราจะชิมอะไรก่อนดี เอาที่แบบว่าสู้ฟันหน่อยเนาะ แบบว่า เออ อันนี้ก็เป็น อืม อืม อันนี้อร่อย อืม อันนี้กรอบ อันนี้กรอบ กรอบมากเลย อันนี้มันม่วง มันม่วง อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอะค่ะ อุ้ยแต่ของยี่ห้อนี้อร่อยอ่ะ ไม่แพงนะคะนี่ไม่แพงไม่แพงเลย อืมสั่งไป มีเห็ดหอมด้วย อืม เห็ดหอม เห็ดหอม เห็ดหอมอร่อย อืม แครอท อืม ก็หลอกก็มี นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนื่องจากว่า เราเป็นลูกอีสานเนาะ เป็นคนอีสานขาดไม่ได้ก็คือแจ่วบองแจ่วปลาร้านี่สั่ง import มาจากอุดรธานี ไม่ใช่ของพระบิดานะคะไม่ใช่แจ่วบองของพระบิดานะของพระมารดาเองนะคะกินได้ปลอดภัยนี่เราจะลองจิ้มดูเราจะลองเอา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  ผักอบกรอบของเรามาจิ้มดูว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้แค่ทดสอบนะคะยังไม่ได้บอกให้ใครต้องทำตาม ลองจิ้มแจ่วบอง อือหือ จปล กับแจ่วบองอีสาน อืม อืมก็เป็นรสชาติอีกรสชาติแบบอืม ได้อยู่ อืม อืมถ้ากินกับส้มตำอร่อยนะเนี่ย อืมนี่ อันนี้กระเจี๊ยบ อันนี้ลองกระเจี๊ยบก่อน นี่กระเจี๊ยบอืมกับแจ่วบองอีสานจปลครับปนไปเลยจีนปนลาวไปเลยค่ะ อืมกระเจี๊ยบอร่อย อืม แล้วมีแจ่วบองเปียกๆแล้วมีแห้งๆด้วย แห้งๆนี่เราจะอะไรชิมดีโอเคหรอแล้วกันเนาะ มันเป็นน้ำพริกป่นป่น อืม แจ่วบอง work กว่า แจ่วบองอร่อยกว่า อันนี้ไม่ชิมอะไรนี่ พุทราจีน เดี๋ยวเลือกลูกเล็กๆหน่อยเล็กๆหน่อย อืม พุทราจีน ลูกนี้ ไม่กรอบแต่กินได้นะ ไม่กรอบมาก อืมได้อยู่ อืม ตัวนี้แอบมีเม็ด อร่อยค่ะ อืม อร่อย พุทราจีนพุทราอบแห้ง อืมได้อยู่ได้อยู่ ผักอบกรอบอะแดปกินกับ แจ่วบองอีสานแจ่วบองอุดรนะคะไม่ใช่ของพระบิดาเน้นเลยไม่ใช่ของพระบิดานะปลอดภัยกินได้แน่นอน อืม ได้ป่ะก่อน อืม เนื่องจากเมื่อวานเราบอกว่าเราจะมาชิมตัวนี้ให้ดู เราก็ยังไม่ได้กิน นี่ก็มากิน ผักกรอบอบกรอบให้ก่อน ผักอบกรอบให้ดูก่อน วันนี้เราจะชิมตัวนี้ด้วย ชิมตัวนี้ด้วยมาดูก่อน ตัวนี้เมื่อวานเราเรายังไม่ได้ชิม เนาะมันจะเป็นอะไรอ่ะเหมือนปลาทาโร่บ้านเราปะ ตัวเองเป็นแบบเนี้ย มันจะเหนียวไหมเนี่ยลักษณะมันจะเหนียวเลยหรือยังไงมันเป็นมันเป็นรูปปลาเนาะ ปลาเผ็ดอ่ะลาดลาดเฉียวลาดเฉียว อือหือ อุ้ย อันนี้เหนียว อันนี้เหนียว แต่รสชาติไม่เผ็ดมาก แต่กินได้นะแต่ไม่เผ็ด อืม อืม อันนี้ก็เป็นลาบเตี๋ยวเมื่อวานที่กินยังไม่หมด อืม ลาบเตี๋ยวพอได้ เดี๋ยวเต้าหู้แผ่น นี่จะเป็นเต้าหู้แผ่น น่าจะคล้ายๆกันน่ะ ลองลองชิมอีกอีกหน่อยนึง ลองชิมหน่อยนึง ตอนนี้ว่างมากเลยพัทยาก็กำลังจะคลึกคลื้นแล้วนะคะ พัทยา ก็วอกกง walking อะไรเขาก็เปิดกันหมดแล้วเนาะลูกค้าก็เริ่มมีแล้วเนี่ยนี่นี่เรามาลองชิมตัวนี้ อือหือ ตัวนี้เหนียวตัวนี้ไม่อร่อยเท่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคกว่า ตัวนี้กินหม่าล่าออกเลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นรสหม่าล่าปะเนี่ยกินหม่าล่าออกเลย อืม แต่สู้ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยผักอบกรอบ อุ้ยคุ้มค่าถูกมากเลยเดี๋ยวเราจะสั่งมาไว้อีก จะสั่งมาไว้อีกเลย อืม อืม อืมอร่อย ผักอบกรอบ นี่ขนุนด้วย อืมขนุนด้วย ขนุนเรายังไม่ได้ชิม ขนุนเหนียวตัวเอง ขนุนมันไม่กรอบนี่เราแช่ตู้เย็นไว้นะสองมาเมื่อวานเราแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ เราแช่ตู้เย็นไว้เลยเผื่อมันจะกรอบๆบ้างนะความคิดอืม ขนุนเหนียวแต่ว่าอย่างอื่นโดยรวมนะโอเค โอเคโอเค อืม สู้ฟันดีมากอืม สู้ฟัน อืม สำหรับวันนี้ แค่นี้แล้วค่ะไม่มีอะไร มารีวิวให้ดู เนี่ยมันเป็นมาจากไหนเนี่ย อืมมณฑลกวางตุ้ง เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้ง คุ้มค่ามากใครชอบกินซื้อไว้เลย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงด้วยนะคะพอให้เป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ